พวกที่อยากไปแผ่ไปโน่นนี่นั่นน่ะ พื้นฐานเนี่ยคือการสวดมนต์นะ จริงๆแล้ว ท่านอยู่ในอิริยาบถไหนท่านต้องสวดต้องแผ่ ต้องพิจารณา ต้องอารมณ์ต้องดีนะ อย่าไปอารมณ์เสียนะ ไปคุยกันไปโน่นนี่นั่นเวลานะ ระวังดีๆเพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะสถานที่เราไปบางทีเราทิ้งอะไรไว้ในอดีต ถ้าทิ้งความไม่ดีไว้ อารมณ์ไม่ดีนะ ต่อให้สวดมนต์ก็ ยากนะพูดถึง ความรู้สึกที่เราไปกันนะเราก็จะรู้แล้วตรงนี้มันมีอะไร
ครับ
ใช่ไหมเราสวดมนต์นะ
ดีไม่ดี ครับทำอะไรไว้
มันเป็นความรู้สึก
ครับ
ใหม่ๆหมาดๆเนี่ย เอาง่ายๆเวลาคนตายเยอะๆลองไปดิตายวันนี้พรุ่งนี้ไปเลย
อืม
หรือกลางคืนดึกๆไปเลย
ครับ
นั่นนะเห็นแน่นอนเลย
<chuckles>
หมาดๆเลย แต่นานเข้านานเข้าคลื่นมันก็ จางลงเพราะคลื่นทับถมลงไปเรื่อยๆ คลื่นมนุษย์สัตว์วิญญาณ ทั้งพืชอะไรเนี่ย เปลี่ยน ไปเปลี่ยนมา
อืม แล้วอย่างการที่เราไปช่วย คนที่ถูกวิญญาณรุมนะครับหลวงตาเขาสงสัยว่าทำไมวิญญาณที่รุมคนที่ช่วยเนี่ยพอเรายิ่งสัพเพ คนที่ถูกรุมเนี่ยวิญญาณก็กลับมารุมคนที่ช่วยแทนไงครับ ทั้งๆที่ว่าเราช่วยเนี่ยมันก็อยู่ระยะไกล600-700โลทำไมเราถึงได้รับรู้ความรู้สึกอาการเหล่านั้น
โอ้ย วิญญาณนะตุ
ครับ
นามธรรมเนี่ย เวลานึกไปมันถึงแล้วนะตุ เรานึกไปยุโรปมันถึงแล้วนะตอนนี้ นึกปั๊บถึงปุ๊บเลยนะ ใช่ไหม ไปพร้อมกับอะไรอะ เราไปพร้อมกับอะไรอะ เราไปไม่มีทรัพย์ก็ลำบากหน่อย
อ๋อ
นึกไปเฉยๆไง
ครับ
แต่ถ้าเราสวดมนต์ไปด้วย ขอบารมีหลวงพ่อจักรพรรดิไปกับเราด้วยล่ะ
ครับ
เรามีทรัพย์ไปด้วยไหม
อืม
เราสามารถเอาไปแจกได้ไหมล่ะ
ครับ
พูดง่ายๆเลยอะ
อ๋อ ต้องอย่าลืมนึกอย่าลืมเอาพรรคพวกไปด้วย
ถูก
ครับ
พวกเรามีเยอะนี่
อืม
พวกที่เรา แพ้ทุกวันนั่นแหละ
ครับ
เอามาสวดมนต์ด้วยกันนะตลอดชีวิตนะ ช่วยเหลือเกื้อกูลในการเวียนว่ายตายเกิดนะจ๊ะนะ
อืม
ใช่ไหม <laughs> น้อมไปดิ
ครับ
น้อมมาดิบารมีท่าน โพธิสัตว์ทั้งหลาย หลวงปู่เป็นประธานนะ จักรพรรดิตั้งแต่อดีตปัจจุบันอนาคต ผ่านออกมาดิ แจก นึกแจกที่ไหนก็ได้นั่งอยู่ที่แจกที่ไหนก็ได้เนาะ
หมายถึงว่าเรานั่งสวดอยู่ที่ถ้ำ
ใช่
เราสามารถนึกไปไหน
ก็ได้
ก็ได้
ถ้ากรรมไม่แน่นหนาจริงๆกรรมไม่ดีไม่มากจริงๆก็เปลี่ยนแล้วฮะทุก
ครับ
ยกเว้นคนที่กรรมมาก ระยะของกรรมมัน
อืม
ยังแน่นหนาเนี่ยยาก ต้องใช้เวลาหน่อยรอเวลานะ
ครับ แล้วอย่างเราจะ รู้หรือเราจะพิจารณายังไงว่าเราควรจะช่วยคนนี้เพราะมันก็เป็นกรรมของเขาควรจะแผ่ให้หรือควรจะ
มันเป็นความรู้สึกตัวอธิษฐาน
อะไร ครับ
เป็นผู้มีประโยชน์ ชีวิตนี้เป็นผู้มีประโยชน์กับหลวงปู่
อืม ครับ
มันจะมีความรู้สึกเอง พื้นฐานจริงๆก็คือการสวดมนต์แผ่เมตตานะ คนที่จะไป ปรับภพภูมิส่งวิญญาณอะไรพวกนี้ต้องเข้าใจนะ จิตท่านต้องมีบุญตลอดนะ คือต้องสวดมนต์ตลอดนะ
ครับ
ท่านเผลอไม่ได้นะ
โอ้
พอท่านไปที่ไหนเนี่ย วิญญาณมันเห็นนะ ไม่ใช่มนุษย์เห็นนะวิญญาณมันเห็นนะ
ครับ
ถ้าวิญญาณที่มันเป็น คู่อาฆาตเราเนี่ย
อืม
เคยทำมาแล้วเนี่ย มันสังว่านะ ไม่ได้เตรียมพร้อมไป ไม่ทันการนะ มันมาก่อนนะ
โอ้
จังหวะวิญญาณเข้าก่อนชาร์จก่อนเนี่ย
ครับ
ลองคิดดูยังไม่นึกถึงหลวงปู่เลยไม่รู้จักรพรรดิเลย
<chuckles>
มันมาก่อนแล้วเนี่ย
ครับ
เสียใจแท้ๆ
อืม เพราะที่อย่างวิญญาณบางวิญญาณเราให้บุญเขาก็ไม่เอา
ไม่เอาฮะ
ก็มีใช่ไหมครับ
ไม่เอาฮะด่าเราด้วย
ด่าเราด้วยเนาะ
เสือกเรื่องของผมครับ เสือกเรื่องของเขา
ครับ
มันทำกับผมมาตั้งนานแล้วเนี่ย
อ๋อ
หลายภพหลายชาติประมาณเนี้ย
ครับ
มันด่าเราอีกด้วย
<chuckles>
เราก็ถอยไง
ครับ
ก็มันไม่เอาเราไปอยู่ทำไม ขอให้อยู่เหมือนเดิมกันแล้วกัน
แล้วอย่างในยุคพระศรีนะครับเขาถามว่าที่หลวงตาบอกว่ามีสองโลกก็คือโลกเกิดกับโลกตายอาหารก็มีผลไม้อุดมสมบูรณ์ ส่วนเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยนะครับหลวงตาเขาถามว่ามาได้ยังไงหรือว่ามันเป็นทิพย์เนรมิตเอานึกคิดเอาได้เลย
ผู้มีบุญ
ครับ
ผู้มีบุญ มันต้องฝึกแล้วไปดู ย้อนดูในอดีต ต้องไปฝึกนะ ฝึกดู เพราะพระพุทธเจ้าแต่ละองค์ไม่เท่ากันอายุ เพราะการ ทิ้ง บุญไว้มากน้อยไม่เท่ากัน องค์ปัจจุบันเนี่ย ท่านสร้างบารมีโดยการ รวบรวม เพื่อจะตรัสรู้เป็นพุทธเจ้าก็ประมาณ20อสงไขยใช่ไหมล่ะ มนุษย์ก็100 ปี
ครับ
ประมาณ องค์ ข้างหลังองค์ก่อนองค์เนี้ย สัทธาธิกะ ใช้เวลา ทิ้งบารมีไว้ในโลกตอนที่รวมก็ประมาณ40 มนุษย์อายุประมาณ 30,000 ปี 3-4 หมื่นปีประมาณนี้ พระศรี วิริยติกะคือ สบายสบาย ทิ้ง เกิดทำตายเกิดทำตาย6 ถึง 80 อสงไขยนะฮะ มนุษย์เหมือนสวรรค์เลยฮะ เนรมิตได้เลยฮะ <laughs> คนมีบุญน่ะ จิตไม่ได้มีพวกนี้มากนะ อากาศเขายังเดินได้เลย จิตมันเบา เข้าใจไหม มันไม่มีโรคอย่างอื่นเลย มีโรคเกิดกับโรคตาย มีคนถามหลวงพ่อว่าเอาเวลาเขาบวชเขาจะทำยังไง <laughs> ท่านบอกว่ายังไงรู้ไหม เขาไม่เอาบุญ เขาก็เป็นนักบวชแล้ว บุญเขาไม่เอา เขาก็เป็นนักบวช เขาก็ไม่เกิดแล้วไง ก็บุญไม่เอาก็ไม่เกิดแล้วไง อย่างเราเนี่ยมาเข้าใจ กำลังของการเวียนว่ายตายเกิดนะคนที่ ไม่อยากเกิดนะ ก็คือคนที่มีบุญนะ คุณต้องบันทึกบุญนะฮะ
จะเกิดไม่เกิดก็ต้องบันทึกบุญก็ต้องมีบุญอยู่กับบุญ
ถูกต้องนะฮะ
ครับ
เรา จะต้องมีกำลังนะกำลังของบุญ ถึงจะตัดภพชาติได้นะฮะ
อืม
อย่าไปเชื่อใครสมอง
ครับ
ให้ฝึกให้เข้าใจ อย่าไปเชื่อใครง่ายๆ
อา
ต้องพิสูจน์ให้ได้พุทธศาสตร์นะพิสูจน์นรกสวรรค์พิสูจน์เรื่องของกรรมพิสูจน์ตัวเราเองนะไม่พิสูจน์ใครหรอก
ครับ
เพราะปกติแล้ว มนุษย์ทุกคนแหละ มันก็บันทึกกรรมตั้งแต่จำความได้แหละ ตาหูจมูกลิ้นกายรูปรสกลิ่นเสียงเนี่ย มันก็บันทึกตลอดใช่ไหมล่ะ มันเป็นโลก มันเป็นวัตถุ มันจะติดโรคไหมล่ะ มันก็มีโรคสารพัดโรคนะ โรคซึมเศร้าโรคเยอะแยะไปหมดเลย เพราะอะไรอ่ะ เพราะเรียนโลกไม่ทันเขาไง แต่ท่านมาเรียนธรรมเนี่ย ท่านไม่มีซึมเศร้าหรอก มีแต่ท่าน <laughs> ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน <laughs> ใช่ไหมจุรู้ตามสภาพความเป็นจริงไง เขาโลกไม่ใช่ของใครไง จะไปทำร้ายตัวเองทำไมจะตัดทำไมล่ะ ไปตกภูมิทำไมล่ะ ตกภูมิลำบากนะจุ เสียเวลา หลายภพชาติเข้าไปถึงไหนแล้วเราก็ยังย่ำอยู่กับที่อยู่เลย
อืม อืม
ตื่นเต้นไหม ฝึกในศาสตร์หลวงพ่อไม่ตื่นเต้นนะ มันจะใหญ่มันจะเล็กมันจะรวยยังไง เท่ากัน
ครับ
ตายแล้วเกิด
อืม
จริงไหมทุกว่า
<laughs> ถ้าเกิดว่าเรานั่งสวดมนต์อยู่อย่างเงี้ยครับหลวงตาแล้วเรานึกไปที่ที่เราเคยไปกราบไว้ทีนี้เราขอ กำลังหลวงปู่เนี่ยเพิ่มกำลังจักรพรรดิไปที่รูปลักษณ์ทุกรูปลักษณ์ที่เราไปกราบให้เป็นกระแสเดียวกันกับที่หลวงปู่ที่ถ้ำเมืองนะ จะสำเร็จเหมือนที่เราไปกราบเองไหมครับหลวงตา
จะสำเร็จเหมือนไปกราบเองไหม
ครับ
<laughs> มันก็ประมาณสัก ครึ่งหนึ่งอะ พูดถึง เพราะมันไม่ครบองค์ประกอบ ของกรรม กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมถ้าเราฝากไว้กับท่านล่ะ ฝากไว้กับหลวงปู่อะ มันจะไม่ดีกว่าเหรอ เพราะท่าน ทิ้งไว้เยอะแยะ ใช่ไหมล่ะฝากไว้กับท่านเลย
ฝากไว้กับหลวงปู่
ใช่
ฝากยังไงครับ
อ้าวขออธิษฐานฝากบุญกุศลบุญบารมีที่ผมมีไว้กับหลวงปู่
อ๋อ
<laughs> อาจจะเข้าใจยากหน่อยนะ
ครับ แล้วอย่างการอธิษฐานฝากดวงล่ะครับที่ว่ามีแผ่นป้ายให้ฝากดวงเนี่ยครับ
ก็ฝากชีวิตไว้กับท่านไง
เหมือนกัน
ฝากการเวียนว่ายตายเกิดไว้กับท่านนะ
ครับ
ช่วยเหลือเกื้อกูลในการเวียนว่ายตายเกิด ไม่ใช่ฝากท่านแล้วก็ลืมท่านนะไม่ใช่นะ
ฝากครั้งเดียวแล้วก็
ก็ลืมเลย
ครับ
มันไม่ได้หรอก เองฝากก็ครั้งเดียวอ่ะ ก็เจอกันครั้งเดียวแล้วข้างหน้ากันแล้วกัน
อืม
สายใยไม่มีมันลืม
ครับ
แล้วตัวเองไปบันทึกอะไรอ่ะ ไม่ได้นึกถึงท่านเลย ตัวเองไปบันทึกอะไรนะในโลกเนี้ยรูปรสกลิ่นเสียงตาหูจมูกลิ้นกายล่ะ ไม่มีท่านอยู่ด้วยอ่ะ ใช่ไหมล่ะ <laughs> เหมือนตู้อธิษฐานเป็นโพธิสัตว์เนี่ยไม่ใช่ตู้อธิษฐานครั้งเดียวแล้วไม่อธิษฐานเลยไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
ตู้ต้องอธิษฐานทุกครั้งที่ทำบุญนะ
ทุกครั้ง ครับ
ตื่นนอนต้องอธิษฐานแล้ว
อืม
แล้วทำบุญอะไรกันเล็กๆน้อยๆจะอธิษฐานอย่างเดียวแค่นั้นเอง ไม่ได้หวังอะไร
ครับ
หวังเป็นพระพุทธเจ้าอนาคตนะ ใช่ไหมล่ะ
อืม
คนคิดการใหญ่เนี่ย คิดเล็กไม่เป็นเข้าใจไหมมันยิบยิบยบยบมันไม่เป็นหรอก มันจะไปว่าคนนู้นคนนี้มันไม่ทำหรอก เพราะมันเล็ก
ครับ
ทำใหญ่คิดอะไรก็ใหญ่ทำก็ใหญ่ อ้าว ก็อยากเป็นใหญ่อะใช่ไหม ทำไปทำมาขี้เกียจก็ลาได้เนี่ย
ครับ อืม
ไม่อยากไปก็ลา อ้าว ก็ไม่เห็นยากตรงไหน
อย่างการที่เราอธิษฐานเป็นหน่อพุทธภูมินะครับหลวงตา มีประโยชน์ยังไงครับ
มีประโยชน์กับตัวเองมหันต์เลย มีประโยชน์กับ มนุษย์สัตว์วิญญาณที่มันเวียนว่ายตายเกิดไปข้างหน้าเพราะเราเรียนการเวียนว่ายตายเกิดโดยตรง เรียนมนุษย์เรียนเรื่องทุกข์เรื่องสุขเรื่องพวกเนี้ย
ครับ
เราสามารถจะแก้ไขตัวเองได้แก้ไขคนอื่นได้นะ
อืม
ทุกในยุคนี้นะถ้าเข้าใจนะแค่มาสวดมนต์ก็เป็นประโยชน์กับตัวเองแล้ว และเป็นประโยชน์กับคนอื่นแล้ว ไปไหนก็เอาบุญ ไปให้เขาไง ก็บุญมันอยู่ในโลกนะ ก็สวดมนต์ไปบุญมาไหมล่ะความสว่างมาก็แผ่สิ แผ่มนุษย์ก็ได้แผ่สัตว์วิญญาณก็ได้ วิญญาณที่เป็นทุกข์ก็ให้เขา มีประโยชน์ไหม
ครับ
โคตรมีประโยชน์ล่ะ
อ๋อ
อนาคตเป็นไงล่ะ
ครับ
ท่านต้องแก่นะฮะ ท่านเปลี่ยนใจได้นะฮะ ท่านต้องเข้าใจนะฮะ <laughs> ท่านแก่นะเนี่ยท่านจะลำบากนะท่านจะไม่ฝึก ยิ่งบางคนเนี่ย ทิ้งงานทิ้งลูกทิ้งผัวทิ้งเมียทิ้งสมบัติพัสถานมาเพื่อต้องการฝึกนะ ทิ้งมาแล้วต้องฝึกนะท่านไปย้อนโลกไม่ได้นะ ทิ้งก็ทิ้งเลยนะ
อืม
อ้าว ทิ้งก็มาอยู่กับพรหมปัญโยนะฮะ ผู้มีปัญญาเยี่ยงพรหมนะฮะ
ครับ
พุทธพรหมปัญโยเนี่ยดูป้ายให้ดี ถ้าท่านฝึกได้เนี่ย จิตท่านจะมีความสว่างตลอดเวลา จิตท่านจะแผ่ไปตลอดเวลา คนมองท่านจะมีความรู้สึกดี มองแล้วรู้สึกดีเนี่ยถามว่า ถ้าเขามีเขาจะให้เราไหม ไม่ได้ไปขอหรอกทุก
ครับ อืม
ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเราแค่นั้นน่ะ
ครับ
เขาเห็นเราเขาก็มีความรู้สึกดีแล้ว เพราะเราไม่มีความรู้สึกอะไรไม่ดีเข้ามาเลย ใช่ไหมล่ะ ก็บอกกินนอนสวดมนต์นะทำไม่ได้อย่าไปทำอย่างอื่นเลยในโลกเนี้ย ชีวิตท่านก็จะ ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรข้างหน้านู่นนะ <laughs> ใช่ไหม เรียกว่ากินนอนสวดมนต์เนี่ยไม่มีประโยชน์ละโอ้โหโคตรประโยชน์เลยอ่ะ ท่านจะไปยุ่งกับอะไรเลยอ่ะ <laughs> ยุ่งกับตัวเองนะยุ่งในบุญตัวเองเนี่ย ใช่ไหม
อ่า เมื่อคืนครับหลวงตาเขาบอกว่าเขาลองขอเงินหลวงปู่5,000 บาท พอตกเช้ามานะครับสามีก็โอนเงินมาให้5,000จริงๆครับ แต่พอโอนมาปุ๊บสามีบอกว่าเดี๋ยวไปกดออกมาให้เขาด้วยจะเอาไปจ่ายสตังค์นะครับ
เอาก็ถูกแล้ว
เขาถามว่าเอ๊ะหรือเขาอธิษฐานไม่ครบนะครับเพราะว่า เงินเข้าจริงครับแต่ว่าไม่ใช่ของเรานะครับ
ก็ถูกแล้ว ก็เข้าบัญชีเราจริงๆไง แต่มันออกไปแล้วไง
อ๋อ
จริงๆอ่ะเขาจะไปจ่ายเองอ่ะแหละแต่ไหนๆก็ ให้เมียจ่ายแทนกันแล้วกัน
<chuckles>
ประมาณนี้แหละ
ครับ อื
<laughs>
มดังนั้นบอกกับหลวงปู่ต้องบอกให้ครอบคลุมนิดนึงนะครับ
ประมาณนั้นแหละ
ถ้าหากว่าเราฝันนะครับหลวงตาแต่ว่าฝันถึงเพื่อนสนิทแต่เขายังมีชีวิตอยู่นะครับหลวงตา เขาบอกว่าฝัน เห็นว่าใบหน้าเขาหรือลำตัวเขาเนี่ยมันดูไม่ค่อยปกติเลยนะครับ แบบนี้มันหมายถึงว่าอะไรอย่างเงี้ย
ก็ถามเพื่อนนะสิ บอกว่าลำตัวมึงอะไรเนี่ยปกติหรือเปล่าตอนเนี้ย ก็ไปบอกมาดิว่าฝันเนี่ย
ลองเช็คดูก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ ถ้ามันเป็นปกติมันก็ไม่เป็นไร
ครับ อืม
ก็ฝันน่ะ ฝันน่ะยัง นอนยังไม่รู้ว่าจะหลับเมื่อไหร่นะแล้วฝันเนี่ยไม่รู้จะฝันหรือเปล่าเนี่ย
ครับ
กระแสของความฝันมันมาจากอดีต มันมาจากปัจจุบันแล้วมันมาจากอนาคตด้วย
อืม
ไอ้ความฝันนี่นะ
ครับ แล้วอย่างอันเนี้ยครับหลวงตาเขาบอกว่าบ้านเขาเนี่ยเป็นบ้านนอกคืออยู่ไกลจากผู้คนและแถวนั้นก็ไม่ค่อยมีคนคือคน ตายก็ไม่ค่อยมีเขาเลยถามว่าถ้าเกิดเขาไปอยู่ที่นั่นไปสวดมนต์แบบนี้จะมีวิญญาณหรือมีมาสวดมนต์กับเขาหรือเปล่า
เราไม่รู้ว่า เมื่อก่อนมัน มีผู้คนหรือเปล่า
อ๋ออดีตของพื้นที่แถวนั้น
ใช่ไหม ใช่ อาจจะเป็นเมืองใหญ่ๆก็ได้
ครับ อืม แล้วอย่างช่วงที่สวดมนต์นะครับหลวงตา หรือว่าทำบุญเนี่ยมักจะชอบเห็นเงาดำๆแวบๆแวบๆทางหางตาบ่อยๆเวลาที่เราทำบุญหรือสวดมนต์เนี่ย
เขาเข้ามาเอาบุญกับเราไง เขาอยากให้เราเห็นว่าได้แล้วนะจ๊ะ
ครับ
ประมาณนี้แหละ
อืม
เราจะได้ทำบ่อยๆไง
ครับ
สวดบ่อยๆไง
สวดรอบ6 โมงเย็นนะครับและช่วงตอนที่สัพเพมีความรู้สึกว่ามีคนมาลูบหัวเรานะครับหลวงตา เขาก็เลยถามว่าใครที่มาลูบหัวทำไมเขาถึงมาลูบหัวเรานะครับ
<laughs> คนที่ลูบหัวเราได้คือคนที่ใหญ่กว่าเราแหละ ที่ผูกพันกับเรานะอาจจะเป็นหลวงปู่อาจจะเป็นพ่อแม่เราที่เขาอยู่เป็นพรหมอยู่เทวดานู่น
อ๋อ ครับ ครับ
คนจะลูบหัวเราได้นะ
อืม
<laughs> คือคนที่ใกล้ชิดเรา <laughs> คือครูบาอาจารย์เรานั่นแหละ
เพราะการลูบหัวคือการแสดงอาการถึงเหมือนความเอ็นดู
ความรัก ใช่ความรักความเอ็นดู
ครับ อืม แล้วอย่างตอนสวดนะครับหลวงตาพอสวดเพลินๆแล้วก็หลับตาอยู่ๆก็ได้ยินเสียงผู้ชายพูดว่าเจริญพรเนี่ย
เอาก็ถูกแล้ว สวนไปเลยเจริญทรัพย์เหมือนกัน
<laughs>
<laughs> ถ้าไม่ลืมนะ
ครับ อืม แล้วอย่างอาการตอนที่เราสวดมนต์นะครับหลวงตาก็บอกว่าเช่นว่า แขนชาขาชา คือเหมือนเป็นเหน็บนะครับแต่ว่าพอสวดไปถึงช่วงสัพเพพอสัพเพปุ๊บอาการทุกอย่างที่เป็นเนี่ยมันหายไปหมดเลยครับ
มันปรับธาตุ จิตเราควบคุมธาตุเราทั้งสี่เราอยู่ จิตเราเนี่ย
อืมครับ
เรานำอะไรมาล่ะ ผ่านเราหมดแหละ ถึงแผ่ไปต้องผ่านเรา ลองคิดดูได้ <laughs> ไม่ต้องคิดไกลหรอก <laughs> คิดใกล้ๆนี่ก็ได้บุญแล้วล่ะ
ครับ
เนี่ยแค่เราสวดมนต์แล้วแผ่เนี่ย กลับมาที่เราอีกอ่ะ สายใยแห่งกรรมก็บอกแล้ว สายใยแห่งกรรมที่เรากระจายออกไปถ้าฉลาดนะ ถ้าใครที่อยากเป็นใหญ่นะ กระจายออกไปนะสายใยแห่งกรรมมันเข้ามาที่เรา มันไปที่หลวงปู่
ครับ
ทำไมหลวงปู่ท่าน ถึง นำคน เป็นหน่อพุทธภูมิเยอะเพราะว่า
เยอะ
มันได้บารมีไหวและเยอะ
ครับ
ทุกขึ้นทุกสายใหญ่ไปที่ท่านหมดเลยอะ
อืม
ลองคิดดูเลยกระจายออกไปไปที่ท่านหมดอะ
ครับ
หลวงตากระจายหลวงปู่ใช่ไหมกระจายออกไปคนที่กระจาย ออกไปก็มาที่หลวงตา
ครับ
ไปที่เขามาที่หลวงตาไปที่หลวงปู่
ครับ
เสร็จแล้วคนที่เขาจายออกไปเขาก็
โอ
กระเถิบมาเรื่อยๆ
้ ครับ
กระจายออกไปมันก็งานที่เขาเองนะ
อา
สายใยแห่งกรรมเข้าใจไหม
ครับ
มันไม่มีสิ้นสุด
อืม
เนี่ยก็เรียกว่าสายใยแห่งกรรมเขาเรียกว่าหน่อพุทธภูมิ
ครับ
ถ้าคนฝึกกรรมฐานถ้าคนมีพอมีปัญญามั่งคิดว่าคิดออกนะ ยกเว้นคนที่ ไม่ค่อยฉลาดอะ
<chuckles>
ใช่ไหมตุ
ครับ
<laughs> ไม่ใช่โง่นะ ไม่ค่อยฉลาด ไม่ค่อยพิจารณา
ครับ
ว่ากูมาทำไม สวดมนต์ทำไม มีประโยชน์อะไร ไปนั่งหลับตาทำไม
อืม
ที่เขาว่ากันนะ
ครับ
เพราะเขาไม่เข้าใจเขาไม่รู้ ก็เหมือนเราเมื่อก่อนเราก็ไม่รู้เหมือนเขานี่แหละ ทีนี้เรารู้แล้วเนี่ยเราจะทำไหมล่ะ
โอ้
นี่คือสายใย
ครับ
มันไกลมากเลยนะตุ ทั้งดีและไม่ดีอ่ะ
ไซ โอ้
จำเอาไว้
ครับ
หยุดนะในสิ่งที่ไม่ดีอ่ะ